เฮ้ยเฮ้ยท่าน
ฮะ
ได้ยินเสียงอะไรปะ
เสียงอะไร
เหมือนเสียงกรี๊ดหรือเสียงอะไรสักอย่างอะ ไปดูดิ ได้ยินจริงๆนะท่านได้ยินเลย เฮ้ย เธอเป็นไร
ฮะ
เป็นไร
พอสะดุดโต๊ะล้มอ่ะ
เป็นไรอะเธอเจ็บท้องไหม
ไม่รู้ว่าแต่มันตึงๆแล้วมันจี๊ดๆตรงเนี้ยหัวกระแทกด้วยเมื่อกี้นะ
โอ้โห
โอ๊ยทำไมเจ็บอ่ะ
เฮ้ยเธอใจเย็นเฮ้ย
โอ๊ยทำไมเจ็บ
แล้วมอโทรศัพท์
โทรหาหมอหน่อย
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ Channel New Day นะคะ วันนี้ก็มาพบกับวันใหม่นะคะ สภาพมัดผมนะคะ ที่คือจะบอกว่าวันใหม่อ่ะไม่เคยมัดผมออกกล้องหรือว่าถ่ายคลิปให้ดูเลยนะคะ วันนี้ก็นึกไงมัดผมก็ไม่รู้นะคะ รู้สึกสบายหัวนะคะ แล้วก็เห็นหัวล้านๆด้วยนะคะ ทั้งสองฝั่ง <laughs> นะทุกคนคือวันนี้นะคะ วันใหม่จะมาทำคลิปเอาคืนพี่เต้ยนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะพี่เต้ยเอาเครื่องสำอางวันใหม่ไปทิ้งใช่ปะแล้วเครื่องสำอางไปทิ้งอะไม่ซีเรียสแต่สภาพของวันใหม่อะที่ออกกล้องไปอะ เอาจริงก็รู้ตัวเองแหละว่าไม่ได้สวยอะไรขนาดนั้นแต่ว่ามันก็ดูเฮี้ยกไปหน่อยนึงนะคะ <laughs> กับคลิปนั้นนะคะก็เลยแค้นมากนะคะ ก็คิดมานานนะคะ ว่าจะเอาคืนพี่เต้ยยังไงดีนะคะ วันนี้ก็คิดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนแล้วก็อาจจะแรงด้วยซ้ำนะคะ แต่วันใหม่จะพยายาม soft ลงนะคะ เพื่อที่จะให้คลิปนี้ไม่เป็นดราม่านะคะ อาจจะเป็นคลิปแกล้งเล็กๆน้อยๆแต่ก็แรงอยู่ แต่ก็ไม่อยากให้มันเป็นดราม่าเกินไปนะคะ แบบกลัวเขาช็อกอะบอกเลยว่าแกล้งเขาเนี่ยคือกลัวเขาช็อกนะคะ ทุกคนเพราะว่ามัน sensitive จริงๆนะคะ เรื่องนี้นะคะ ทุกคนแล้วก็ใครที่ดูคลิปนี้แล้วชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ ส่วนใครนะคะที่ไม่ชอบนะคะที่ sensitive กับเรื่องนี้นะคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์กันนะคะ ก็ soft ให้คุณแม่นิดนึงนะคะ ทุกคนเพราะว่า sensitive ง่ายเนาะคุณแม่เวลาอ่านคอมเมนต์อะไรที่มันแย่ๆอะไรเงี้ยมันก็จะ down นะคะ ตรงนี้เนาะก็ถือว่าเราทำคลิปสนุกๆมาฝากกัน แล้วก็ได้เอาคืนแกด้วยนะคะ ทุกคนแล้วคลิปนี้เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ
5 minutes later.
ค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มคลิปของเรากันเลยนะคะ ทุกคนก็คงจะเห็นหน้าปกแล้วนะคะ ว่าคลิปนี้เราจะทำอะไรนะคะ ก็ อย่างนั้นเลย อะไรอ่ะอ้าวไฟพังไม่เป็นไรทุกคนเรามาเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ เป็นไฟส้มกันดีกว่าอ่ะ ก็คือจะอธิบายก่อนว่าก่อนหน้านี้วันใหม่อ่ะนัดพี่บอมไว้แล้วนะคะ ว่าจะแกล้งลื่นล้มในห้องน้ำแล้วก็ให้พี่บอมนะคะคอยตั้งกล้องไว้กับพี่เต้ยตรงนู้นโอ้โห คลิปคือแบบเรียวมากนะคะ คือภาพเพิ่มขอเก็บก่อนเรียวไม่ไหวนะคะกางเกงในยังห้อยไว้อยู่เลยรอแป๊บนึงนะคะ อธิบายต่อก็คือว่าวันใหม่อะเตรียมกับพี่บอมไว้แล้วนะคะ ว่าวันใหม่อะจะแกล้งลื่นล้มในห้องน้ำนะคะ แล้วก็ให้พี่บอมอะ คอยถือกล้องถ่ายพี่เต้ยตอนที่พี่เต้ยมาดูอะไรอย่างนี้ แต่ วันใหม่จะไม่ทำอะไรเยอะแยะเราก็แค่อาจจะนั่งในห้องน้ำแล้วแบบอาจจะลื่นสบู่อะไรอย่างนี้แค่พูดถึงอะคนท้องลื่นล้มมันก็น่ากลัวแล้วใช่ไหมทุกคนเราก็จะไม่มีเลือดนะคะมันน่าจะแรงไปนะคะสำหรับถ้าเราเอาเลือดมาด้วยนะคะแค่คนท้องลื่นล้มในห้องน้ำก็น่ากลัวพอแรงแล้วนะคะอ่ะตามนี้เดี๋ยวทักบอกพี่บอมก่อนว่าจะเริ่มแล้วนะอะไรอย่างนี้ให้เตรียมถ่ายกล้องไว้เลยนะจ๊ะ แล้วถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายแล้วโอเค เดี๋ยวหนูจะ เริ่ม แกล้งกรีด เลยนะ อ่ะ แกล้งทำเสียงดังแกล้งทำเสียงดังโอเค เปิดน้ำด้วยเหรอ ไม่ต้องเปิดมั้ง จะลื่นยังไงอ่ะ ก็ลื่นปลอมปะมึงตั้งใจมาลื่นปลอมอะโอเค เขินกล้องเลยไอ้เหี้ย หนึ่งสองสาม โอ๊ยเจ็บ ทำไมเงียบ
นี่ผมโหลดไว้แล้วในดาวน์โหลดนะ
ทำไมเงียบ เดี๋ยวนะทักถามพี่บอมก่อน พี่บอม ได้ยินเสียง หนูปะ ขอนั่งชักโครกก่อน แหมคุณแม่ ท้องแล้วท้องใหญ่ขนาดนี้ก็จริงเอ้า อ๋อมันน่าจะเสียงดังตรงที่ว่าเขาทำเพลงอะไรอย่างนี้หรออ๋อ งั้นนับ1 ถึง 5แล้วพี่ แกล้งได้ยินเสียงเลยแล้วเดี๋ยวจะแกล้งล้มไปเลยโดยที่ไม่ต้องส่งเสียงพอส่งเสียงไปคอแตกยังไงมันก็ไม่ได้ยินโอเคจัดไปนัดกับพี่บอมเรียบร้อย
Okay.
เป็นคนท้องเหรอไม่ตายนะ
เหมือนเสียงกรี๊ดหรือเสียงอะไรสักอย่างอะ ไปดูดิ ได้ยินจริงๆนะถ้าได้ยินเลย ไปดูดิ ลองไปดูดิ เฮ้ย เธอเป็นไร
ฮะ
เป็นไร
พอสะดุดโต๊ะล้มอ่ะ
เป็นไรอะ บอกแล้วระวังห้องน้ำมันลื่นเธอ
โอ๊ย
เฮ้ยเราปวดเป็นไรปะน่ะ
โอ๊ย โอ๊ยคนเจ็บอ่ะ
ปวดไหม
มันเจ็บตูดเจ็บก้นกบตรงเนี้ย
ลุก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 เอาขึ้นมาเอาลุกมาเอาลุกเอาลุกเอาลุก
ล้ม หัวกระแทกด้วยเดี๋ยวเขาล้มเขาลุกไม่ไหว
เฮ้ย เธอเจ็บท้องไหม
ไม่รู้ว่าแต่มันตึงๆแล้วมันจี๊ดๆตรงเนี้ยหัวกระแทกด้วยเมื่อกี้นะ
เฮ้ย เป็นไรไหม
ไม่รู้ว่าเจ็บ
เราล้มตอนไหนอะ
ล้มเมื่อกี้อ่ะเขาส่งเสียงทำไมไม่ได้ยินหรอ
ไม่ต้อง เป็นไรวะท้องอ่ะ
โอ๊ย
โอ้
โอ๊ยทำไมเจ็บอ่ะ
เฮ้ยเธอใจเย็นเฮ้ยจันมอโทรศัพท์
โอ๊ยทำไมเจ็บ
โทรหาหมอหน่อย
โทรศัพท์
โทรศัพท์ท่านอยู่ไหน
โทรศัพท์ไม่ได้เอามาหายแล้วนะฮะ
โอ๊ย โอ๊ย
เธอโทรศัพท์เธออยู่ไหน
อ๋อ
ลุกกันไหม
น่า
ลุกกัน
คนลุกไม่ไหวคนลุกไม่ไหว
อันนี้นี่โทรดิโทรดิ
คนลุกไม่ไหว
โทรเลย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 
คนลุกไม่ไหว
แบตหมด หักชิบหายแล้วเอาไงอะ
เธอพาไปหาหมอ
ไป
โอ๊ย
เอาไปขึ้นรถเอาไปขึ้นรถ
โอ๊ยหนูเจ็บอ่ะ
เอาไปหาหมอไป ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
หนูลุกขึ้นไม่ไหวอ่ะเธอ
หายใจลึกหายใจลึก
โอ๊ยเธอมีเลือดไหมอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่มี
เธอเป็นไรไหมอ่ะ
ไปไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปหาหมอ เออไปหาหมอ
เขาเจ็บท้องอ่ะเดี๋ยวเขาลุกไม่ไหวเขาลุกไม่ไหวเขาเจ็บอ่ะ
ลุก เอาไงดีวะ
ไปดิ
ไปเธอไปหาหมอไปครับไปหาหมอ
ไปหาหมอแล้ว
ไปยังไงอะเขาลุกไม่ไหว
มา คนเก่งมาคนเก่ง
เอาอุ้มไป
มาคนเก่งอึ๊บ
โอ๊ยเจ็บอ่ะ โอ๊ย
ไป
โอ๊ย
ค่อยๆค่อย
ไม่บอกแล้วว่าอย่าใช้อันเนี้ยมันลื่นเธอ
โอ๊ย โอ๊ยหนูแค่จะมาล้างตีนอ่ะ โอ๊ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ๊ย โอ๊ย นั่งเตียงก่อนได้ไหมอ่ะ เธอเรียกปอเต็กตึงมาได้ปะ
เรียกทำไม
ปอเต็ก
เรียกโรงพยาบาลดีกว่าโทรศัพท์เธอมาเลยเขาเรียกโรงพยาบาล
โทรศัพท์อยู่ในห้องน้ำอ่ะ
เรียก โทรศัพท์ไม่ใช่ iPad
โอ๊ยเจ็บอ่ะ
อะไรนะ
หนูเจ็บท้อง
เอา
เบอร์อะไร
090
เบอร์หมอเหรอ ไม่เป็นไรเธอจุกมากไหมตอนนี้จุกมากไหม
09 จุกเจ็บแล้วก็เจ็บจี๊ดเลย090
090
425ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง065
425 065
537
537เขาวันเนี้ย
โอ้ ยฮะเบอร์เธอเหรอ
เอาดีๆ
อ๋อเบอร์เธอเหรอแล้วเบอร์นี้รับกรณีฉุกเฉินมา พี่บอสช่วยด้วย
ไม่เกี่ยวพี่ไม่เกี่ยว
เออ
โอ้
เหี้ยกูจะร้องเลย ลูกเป็นห่วงลูกไม่เป็นห่วงเธอหรอก
เอ้าไม่เป็นห่วงแล้วอ่ะ
เราไปทำยังไงเป็นลงนั่งเฉยๆหรือลงจริง
ล้มจริง
ตายซะ กูกำลังทำงาน
เออขอเดิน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 ก็เราแกล้งเขาไปเยอะแล้ว
เขาแกล้งอ่ะเขาบอกตลอดว่าเขา save เธอตลอด
เธอไม่ save เขาเธอพาเขาไปตากแดด
จับใจกู
เดี๋ยว มันอยู่ฝั่งนี้พ่อ เล่นเหมือนไหม
เหมือนนะ
เล่นดีไหม
ดีนะ
แล้วกรีดจริงปะ
ดี
ฮะ
กรีดจริงปะหรือว่านัดกันไว้หรืออะไร
รอบแรกหนูกรีดจริงเดี๋ยวรอบสองก็พี่เล่นดนตรีอ่ะพี่ไม่ได้ยินเสียงหนูกรีดจนคอจะแตกเตะโต๊ะจนเล็บหนูจะขุดหมดแล้ว
ยันบอกท่าน เสียงวันใหม่เป็นไรไม่รู้
เฮ้ยขอโทษขอโทษ
อย่าเล่นอย่างนี้อีกเล่นอย่างอื่นได้เลย
จริงๆก็ไม่อยากเล่นแต่ว่ามันไม่มีแล้วอะที่คนท้องมันจะแกล้งคนได้แสบขนาดนี้โอ้อาจจะ
แต่จริงๆก็ต้องระวังไว้นะเข้าห้องน้ำไอ้อันนั้นน่ะมันลื่นเขาบอกเธอหลายรอบแล้ว
เขาก็บอกให้เธอซื้อแผ่นกันลื่นมาให้เขาอยู่เอ้ยแต่ว่าห้องน้ำในห้องน้ำอะเวลาอาบน้ำเสร็จอะมันลื่นจริงทุกคนอันนี้ก็คือจะไปซื้อแผ่นกันลื่นอะมาอยู่แล้วคือวันนี้วันใหม่เพิ่งบ่นไปกับพี่เต้ยว่าพี่เวลาอาบน้ำเสร็จอะช่วยรีดน้ำออกให้หนูได้ไหมเพราะมันลื่นเพิ่งพูดไปวันนี้จริงๆอันนี้สาบานอันนี้
แล้วเลยคิดได้
ใช่แต่จริงคิดคลิปเนี้ยคิดนานแล้วแต่ว่าไม่กล้าทำเพราะว่าหนึ่งและมันรุนแรงมันดูเซนซิทีฟสำหรับคนท้องด้วยสำหรับคนดูด้วยแล้วก็สำหรับพี่เต้ยด้วยแต่ว่าเราโดนแกล้งอะทุกคนเราจะยอมได้เหรอ
รอรอรออย่างผมแล้วใครจะทนไหวเล่า
เฮ้ยมันยืนเซ็ตหล่อเลยตรงนี้นะ
ถ้าเขาดูเพื่อความบันเทิงก็ได้แต่ถ้าเขาซีเรียสก็แล้วแต่นะไม่ช่วยครั้บ
โอ ยหนูทำ
ไปละ
คลิปแกล้งเฉยๆคือ
จะไปทำงานต่อ
หนูมอบความรักให้พี่ไงที่หนูทำอ่ะลูกเรายังปลอดภัยยังแข็งแรงดีอยู่ตอนนี้ก็ประมาณ5 เดือนกับอีก1 วีคแล้วแล้วก็ขอ spoil ไว้ด้วยว่าตอนนี้เรารู้เพศแล้วนะคะทุกคนแต่เรายังไม่บอกอุ้ยเธอหน้าเอ็นจังเลย
君の虜になってしまえばきっと。
อันนี้อยู่มันตกใจอยู่เหงื่อแตกเลยนะ
โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวก็ปิดคลิปด้วยกันก่อนนะคะคลิปนี้ขอโทษต้องขอโทษพี่เต้ยด้วยต้องขอโทษพี่เต้ย
ไปแล้ว ปิดเลย กลับครับ
ไม่กลับค่ะเราต้องขอโทษพี่เต้ยด้วยเพราะว่าคลิปนี้มันแรงจริงๆนะคะก็กะจะแกล้งพอประมาณนะ ขอโทษ
เออปิดคลิป
ใครจะเอากองไฟฟ้าวะ
เฮ้ย สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้วันใหม่ด้วยครับโอ้โหแกล้งผมตกใจมากเลยอ่ะคือแบบ คนเป็นพ่อนะมันเป็นห่วงนะเนาะเธอเนาะกลัวเธอจะเป็นอะไรไปกลัวลูกจะเป็นอะไรไปก็เลยเป็นห่วงไงเมื่อกี้ได้ยินว่าเดี๋ยวผมได้กองมานะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายรีวิวให้ทุกคนดูที่วันใหม่ซื้อกองให้ผมรอติดตาม
ขนาดนั้นเลย ใครบอกจะซื้อให้
เมื่อกี้ไง
คือหนูแค่บอกว่าหนูแค่ถามว่าใครอยากได้กล่องไฟฟ้าแต่หนูไม่ได้บอกว่าหนูจะซื้อให้
เมื่อกี้ตัดออกเลยนะไม่ต้องให้มันปิดเองตัดผมออกเลย
โอเคก็ทุกคนคลิปนี้ก็อย่าซีเรียสอย่าดราม่านะคะทุกคนขอบคุณนะคะที่ดูคลิปนี้นะคะ เอ๊ะไอเจ้าตัวน้อย ยังอยู่ปลอดภัยดีนะคะ
Everybody shake it, baby.